เวลาหลวงพ่อยกตัวอย่างในการปฏิบัติของตัวเองนี่ หลวงพ่อแค่ต้องการให้ทุกคนปฏิบัติเหมือนหลวงพ่อเท่านั้น หลวงพ่อปฏิบัติก่อนคือ ไม่ต้องเรียกร้องหาเพื่อน หรือให้ใครมาทำอะไรให้เรามีความสุข เวลาคนมาทำอะไร เช่นการช่วยเหลือเราเนี่ยเราจะบอกว่า แค่ทำหน้าที่สงเคราะห์ ก้อนทุกข์เท่านั้นนะ แล้วเธอก็ฝึก คุณก็ฝึก ละความเห็นแก่ตัวละความยึดมั่นถือมั่น แล้วคุณก็มันจะเกิดบารมีคือกำลังใจ มันเป็นพลัง ของธรรมชาติที่จะทำให้คุณตัดภพตัดชาติ เวลาที่คุณทำดีกับฉันเนี่ย คุณอย่าหวังอะไรในตัวฉัน ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมของคุณแล้วเงียบไปเลย เพราะฉันเองก็ปฏิบัติอย่างนี้ ทุกครั้งที่ฉันทำดีกับคนฉันจะไม่ทวงบุญทวงคุณ แล้วก็ไม่เก็บเกี่ยวเอาความสุข อันเกิดขึ้น จากการกระทำนั้นๆเพราะถือว่านั่นแค่เหตุการณ์ที่ว่างเปล่า นี่จิตตภาวนาบอกหลวงพ่ออย่างนี้ หลวงพ่อจะทำดีกับคน ที่อยู่รอบข้างหลวงพ่อ หากมีโอกาส แต่การทำดีเหล่านี้หลวงพ่อ ให้เป็นแค่ธรรม ธรรมะ ธรรมะธรรมชาติ ทำแล้วลืมไปเลย ลืมเพราะมันไม่มีเรื่อง ทำแล้วลืม ลืมที่จะเอาเรื่อง ว่าฉันทำดีนะฉันทำดีฉันทำดีคนนู้นคนนี้ฉันทำดี คือไม่ต้องเงียบไปเลย ไม่ต้องมาเกิดไม่ต้องมีตัวตนมารองรับอะไร ซัดอยู่อย่างเนี้ย แล้ว คนทำดี ทุกๆคนเนี่ยทำดีกับเรากับเขากับใครหลวงพ่อก็สอนอย่างนี้นะ แล้วสิ่งหนึ่งที่มันเหมือนกับมันเป็นภาพคล้ายๆกับหญิงเนี่ย ก็คือการที่เราไม่สนองตัณหาคน เนี่ย ญาติโยมนะ หลวงพ่อแสดงตัวแบบไม่สนองตัณหาคนเนี่ย คนจะโวยวายไหม จน ถ้าเกิดเรื่องอะไร ขึ้นมาเนี่ยหลวงพ่อจะยกขึ้นมาเป็นประเด็นในการสอนเลย เพราะหลวงพ่อปฏิบัติเนี่ย ก็ไม่ต้องให้ใคร มาสนองตัณหาเราเหมือนกัน แม้แต่เขาทำดีกับเราก็ไม่ใช่หมายความว่าสนองตัณหากัน เราก็ไม่ได้คิดว่า ถูกใจเรา มีคน หลายคนที่ทำดีกับหลวงพ่อเนี่ยแต่หลวงพ่อเฉยๆหมดเลย คนที่ปฏิบัติธรรมเขาเข้าใจ เอ๊ะทำดีก็หลวงพ่อทำไมหลวงพ่อเฉยๆบางทีไม่พูดไม่จา บางทีเหมือนมองไม่เห็นคุณค่า คนปฏิบัติธรรมเงียบนะ เขาบอกฟังเทศน์หลวงพ่อแล้วเขาเข้าใจ ไม่สนองตัณหา แต่ถ้าคนไหนไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะมีปัญหานะทีนี้ เพราะหลวงพ่อเฉยๆนี่แหละบางทีจะทำอะไรหลวงพ่อก็เฉยๆทำไปเลย โดยไม่สนใจ ตัณหาของใครที่กำลังเรียกร้อง อย่างเนี้ย ทำอย่างเนี้ย ทำแล้วหลวงพ่อก็เงียบๆทำแล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แต่ไม่ได้เบียดเบียนใครนะ ไม่ได้ทุบหม้อข้าวใคร เพียงแต่ไม่อยากสนองตัณหาคนเท่านั้น เพราะต้องการสอนคนว่าตัณหาเนี่ยมันร้อน ถ้าคนปฏิบัติธรรมก็เงียบ ถ้าไม่เงียบ โวยวายหรือบ่นเพ้ออะไรขึ้นมาก็จะ เป็นประเด็นให้หลวงพ่อเนี่ยหยิบยกขึ้นมา อธิบาย นี่ ให้เกิด ประเด็นทางการศึกษา แต่เขาเข้าใจได้ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่คนไหนที่ไม่ ใส่ใจในการศึกษาแล้วก็ไม่เคารพ ไม่โยนิโสมนสิการ กับคำสอนของครูบาอาจารย์นี่เขาก็จะอยู่กับหลวงพ่อไม่ได้ บางคนเนี่ยอาจจะน้อยใจ แล้วก็หนีจากไป นั่นก็เป็น เรื่องของเขาเองเป็นเหตุปัจจัยของเขา หลวงพ่อก็ไม่ได้ติดตามอะไร เพราะไม่อยากยุ่งกับคนที่ไม่จริงจังกับธรรมะ ไม่เอาจริง ไม่พิสูจน์ สัจธรรมความเป็นจริงพอตัณหามัน ไม่ได้สมหวังอย่างนี้มันก็ผิดหวัง เรียกร้องตังหงิดตังหงิดอยู่ในใจ เมื่อไม่ได้ดังนี้มันก็เสียใจมาก วุ่นวายใจ บ่นเพ้อรำพึงรำพันไปต่างๆนานา เจ็บปวดรวดร้าวหัวจิตหัวใจ หลวงพ่อก็ เอามาอธิบายให้ฟัง บอกหยุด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  หยุด ตั้งสติ อย่าเกิด เราก็สงสารใช่ไหม อยากจะสอนธรรมะอย่างเนี้ย เพราะว่าการเรียนธรรมะนี่ต้องเรียนเรื่องนี้นะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการ เนี่ยการ ได้การเสียการสนองตัณหาอะไรพวกนี้เนี่ยที่คนคาดไม่ถึง มันเป็นเรื่องของอารมณ์อะ น้อยใจนี่คืออันดับหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยมีใน เรียกว่าในสันดานนั่นแหละ ในจิตในใจเนี่ย น้อยใจ น้อยใจเนี่ย อยากจะยิ้มให้ ค่อยๆค่อยๆสอน ให้เห็นว่ามันไร้สาระที่สุดกับคำว่าน้อยใจเนี่ย เอาคุณนั่งสมาธิ คุณจะเอาอะไรหลวงพ่อถามจริงๆเลย พูดเหมือนอย่างกับสอนใครบางคนอยู่งั้นแหละ นะก็ไม่ได้นึกถึงใครหรอก หลวงพ่อสอนนี่คือ สอนธรรม เพราะหน้าคนเนี่ยมันเป็นธรรมนะ เช่นรูปเนี่ยรูปจะเป็น จมูกเป็นตาเป็นผมขนเล็บฟันหนังร่างกายอะไรนี่ มันเป็นแค่รูปเฉยๆ ใจก็เป็นนาม หลวงพ่อไม่ค่อยได้ไปหยุดอยู่ที่ว่า คนโน้นคนนี้ แต่คนเราเนี่ยมันเหมือนกันเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจจิตตภาวนามันจะมีธรรมชาติที่มันรบกวนอยู่ในจิตเนี่ยเรียกว่าตัณหาเนี่ยคล้ายๆกัน จะกวนอยู่นี่เนี่ย คิดแล้วก็น่าเห็นใจอยู่ หลวงพ่อก็จึงพยายามที่จะ ขุดอะไร ขุดรากเหง้า ของ อกุศลธรรม รากเหง้าของ ละครน้ำเน่า นี่ รากเหง้าของละครน้ำเน่าที่มันเตรียมตัวจะแสดง นะ ที่มันเตรียมตัวที่จะ แสดงบทบาทของมันเนี่ยต้องขุดนะต้องถอนนะ เห็นนะ นั่งสมาธิภาวนาเนี่ยโลกเนี่ยมันว่างหมดอยู่แล้ว คนไม่มีเพื่อนอย่างที่หลวงพ่อพูดเนี่ย จะเอาใครมาสนองตัณหาเราไม่ได้ หลวงพ่ออยู่เนี่ย เป็นสัตว์สังคมเราอยู่ร่วมกับสังคมนะเราพยายามทำสังคมให้ฉลาด หลวงพ่อคิดอย่างนี้นะ ตอนนั้นฝึกหัดปฏิบัติตามเริ่มเกิดสัมมาทิฏฐิ ขึ้นมาอย่าง ล้นเหลือเนี่ย เข้าไปในป่าก็เอาต้นไม้เป็นธรรม เมื่อเข้าเมืองก็เอาคนเอาเมืองเนี่ยเป็นธรรม อยู่คนเดียวก็เอาคนเดียวเป็นธรรม พออยู่หลายคนก็เอาหลายคนนั่นแหละเป็นธรรมมันก็ทำเหมือนกันหมดนี่ไปอยู่ที่ไหนก็ ไม่มีอื่นนะมีแต่ธรรม ที่นี่ คนที่อยู่รอบข้างเราเขาไม่เป็นธรรมนะที่นี่จิตเขา หลวงพ่อก็มาคิดว่าเมื่อเราอยู่กับสังคมเนี่ย บางที มันปฏิเสธไม่ได้ เราเนี่ยปฏิเสธได้อยู่คบแค่คนสองคนก็พอแล้ว พอได้ฉันรอวันตาย แค่นี้ หลวงพ่อก็ทำได้นะ เอาคนสองคนก็พอแล้วไม่ต้องยุ่งกับใคร พอได้ฉันรอวันตาย ตายแล้วก็ ไม่ได้อะไรหรอกเป็นมันก็ไม่ได้อะไรตายก็ไม่ได้อะไรแค่สภาวะเฉย นี่ถ้อยคำเหล่านี้ เคารพสุดเสียงสุดกล่าว นี่เป็นก็ไม่ได้อะไร มันก็ว่างเปล่าของมันอยู่ ตายก็ไม่ได้อะไร มันก็อันเดียวกันนั่นเอง คือไม่ได้ไม่เสีย นี่ จึงว่า อยู่กับคนสองคนสามคนนี่ก็พอแล้ว ถ้าไม่คิด ช่วยคน ปฏิเสธได้ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เพราะมีคนต้องการ ที่จะเดินทางเส้นนี้ มีคนสมัครใจ ในเหตุนั้นหลวงพ่อคิดว่า ควรสร้างสังคมให้ฉลาด เอา สร้างสังคมให้ฉลาดหมายความว่าคนไหนที่ อยู่กับเราเนี่ยเราต้องทำให้เขาฉลาด ถ้าไม่ฉลาดแล้วภาระจะเยอะ เรื่องไม่เป็นเรื่อง ไม่น่าเป็นเรื่องหรือเรื่องที่ไม่มีสาระแก่นสารอะไร นะมันก็ จะต้องแบกไปด้วย สำหรับคนไม่ฉลาดนะเหมือนคนบ้าขาดสติ ขาดปัญญาบ้าหอบฟางนี่ หอบแต่ของว่างเปล่า ไม่มีสาระแก่นสารอะไรเขาก็หอบเขาก็แบกไป เนี่ย จึงว่าภาระมันเยอะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ จิตตภาวนาหรือคนที่ไม่ฉลาด ส่วนคนที่ฉลาดแล้วเนี่ย อะไรไม่มีสาระแก่นสารเขาก็ไม่แบก หมายถึงเขาไม่ทำ ภาระไม่เยอะ เอาเฉพาะเท่าที่จำเป็นแก่การดำเนินชีวิต เท่านั้นพอ การสร้างชุมชนหรือสังคมให้ฉลาดเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน จะมากน้อยอย่างไรคนไหนที่เข้ามาใน สันนิบาตของหลวงพ่อเนี่ย โดยเฉพาะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ย หนึ่งหลวงพ่อไม่สนองตัณหาเขา เฉยๆ ส่วนหน้าที่ที่ทำเนี่ยไม่ได้คิดว่าทำสนองตัณหานะแต่ทำเพื่อสงเคราะห์ ทุกวันเนี่ย หลวงพ่อไม่ได้คิดว่าหลวงพ่อทำการงานเพื่อสนองตัณหา ชุมชนหรือสังคมที่ไหน พูดตรงๆเลย แต่หน้าที่การงานที่เราทำอยู่นี้เราทำเพื่อการสงเคราะห์ ให้เกิดการผ่อนคลาย หลวงพ่อต้องบริหารจัดการ เหลือ ทั้งทางรูปธรรมและนามธรรม รูปธรรมก็คือการเป็นอยู่ ทางกาย ปัจจัยเครื่องอาศัยทั้งหลายแหล่นี่แหละเรียกว่าทางรูปธรรม ก็สงเคราะห์ ให้ธาตุขันธ์นี้ดำรงอยู่ได้ มีอาหารมีที่อยู่อาศัยเป็นต้น ในการ เป็นอยู่ นี่สงเคราะห์ทางกาย ไม่ได้สนองตัณหา ต่อมาคือสงเคราะห์ทางใจ สงเคราะห์ทางใจนี่ก็ อาจจะเริ่มต้นจากการให้ ความอบอุ่น ควบคู่ไปกับการให้ ความรู้ ให้ความรู้ให้ความอบอุ่น ให้ความเป็นกันเองให้มิตรภาพ ให้กำลังใจ มีทั้ง ป้องกัน และส่งเสริม คนไหนที่ตัณหาเยอะก็ต้องเบรกไว้ต้องป้องไว้กันไว้ ไม่คุยด้วยก็มีบางคนหลวงพ่อก็ไม่คุยด้วย คุยไม่ได้ คุยแล้วจะขาดสติอย่างนี้ก็ไม่คุยด้วย ป้องไว้กันไว้ ประหยัดไว้ นี่บางคนเนี่ย ควรคุยด้วยก็ต้องคุย เพื่อส่งเสริมให้ เดินไปข้างหน้า สงเคราะห์ทางใจนี่ก็ต้องก็ งานละเอียดอ่อน มาก แล้วจากนั้นก็มีการประเมิน หลวงพ่อก็ทำงานเหมือนกันนะเนี่ย หลวงพ่อประเมินตลอด ประเมินดูว่าวุ่นมากหรือน้อย ว่างมากหรือน้อย มีคนบ่นไหม มีคนด่าไหม มีคนกำลังสนองตัณหากันไหม ถ้าเกิดเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาแล้วจะทำยังไง ทำยังไงหลวงพ่อจะทำยังไง ง่ายๆ คือไม่เล่นด้วยกับสิ่งที่เรียกว่าวุ่น วุ่นเนี่ยไม่เล่นด้วย คือมันต่อกันไม่ติด อะไรที่วุ่นวายนี่ต่อไม่ติด หลักของหลวงพ่อมีอย่างนี้ เมื่อต่อไม่ติด เขาก็หมดแรง แต่เขาคิดได้ เขายังอะไรอาวรณ์ต่อ ธรรมะ หรือทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทางมรรคทางผลทางดับทุกข์นี้ เขาก็ต้องแก้ไขปรับปรุงตนเอง เพราะหลวงพ่อจะไม่อ้อน ไม่อ้อนใคร ไม่เสียดายใครและไม่สนองตัณหาใคร ไม่เสียดาย เงียบเลยแหละ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นมา ก็ไม่เล่นด้วย ส่วนอะไรที่เป็นการส่งเสริม ให้เดินไปข้างหน้าหรือเพื่อการมีสติมีปัญญาละกิเลสได้ หรือว่าก็ส่งเสริมกันไป นี่คือวิธีการทำให้ชุมชน หรือสังคมที่เราอยู่ร่วมฉลาดขึ้นมา แต่บุคคลเหล่านี้ฉลาดแล้วเนี่ยพวกเขาจะมีสติ เขาจะดูตัวเอง คอยดูจิตดูใจเจ้าของ ว่าจะมีเรื่องอะไรหรือไม่ จะยึดมั่นอะไรไหม จะเห็น ผัสสะทั้งปวงเป็นธรรม หรือจะยังสำคัญผิดเห็นผิด คิดว่าสิ่งที่กำลังกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ถ้าเขาฉลาดแล้วเนี่ยเขาจะปฏิบัติ โดยไม่มีการบังคับกัน หลวงพ่อก็ประเมิน ดู เช่นภายในวัด ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา ถ้าเห็นเงียบเงียบก็แปลว่าปฏิบัติธรรมอยู่ แต่วุ่นวุ่นนั่นก็แปลว่า วุ่น วุ่นส่วนบุคคลไม่ได้วุ่นหมด คนไหนวุ่น วุ่นกี่คนอย่างนี้ ก็ต้องสอบสวน ไม่เล่นด้วย กับความวุ่น ยืนหยัดอยู่ในความสงบ ไม่ว่าภาพเหตุการณ์ใด จะเกิดขึ้นเนี่ยหลวงพ่อจะต้อง อธิบายเป็นธรรมทั้งสิ้น ยกยอดให้เป็นธรรมไป ไม่มีเรื่อง การได้การเสียอะไรในที่นี้ ไม่มีเรื่องว่าใครเป็นของใคร ใครเป็นเจ้าของอะไรอะไรเป็นของของใคร ไม่มีแม้กระทั่งเพื่อนอย่างที่หลวงพ่อบอกแล้ว จึงไม่ต้องสนองตัณหาใคร คนไหนโวยวายขึ้นมาก็แปลว่าตัณหามันเรียกร้องมันทำให้แสดงบทบาทนั้น เมื่อแสดงขึ้นมาเป็นเหตุให้เห็น ทุกข์ สมุทัย ปรากฏขึ้นอย่างนี้ก็ได้เรื่องเทศอีกแล้ว เทศเตือนกันอีกแล้ว นี่ญาติโยมคิดดูจิตตภาวนาอยู่ที่ไหน อยู่ที่ชีวิตประจำวัน อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ แม้ บางครั้งเราจะนั่งสมาธิภาวนาเงียบๆตามลำพังคนเดียวเช่นการเข้ากรรมฐาน หรือเราฝึกกรรมฐานตามลำพังก็ตาม ก็เพื่อส่งเสริมให้เห็น ธรรมชาติของตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของว่างเปล่านี่เอง ไม่ใช่นั่งหลับตาสะกดจิตนะ นี่หลวงพ่อนั่งหลับตาบางทีหลวงพ่อ ให้ลูกศิษย์ส่งอาหาร ไม่คุยกับใคร นั่งภาวนานั่งสมาธิเดินจงกรมตอนเย็นก็พูดให้ แม่ชีแล้วก็ญาติธรรมฟังอยู่ ว่าการเร่งความเพียรเนี่ย ยิ้มยิ้มก็ได้ ท่าไหนก็ได้ เพียงแต่มีสติอยู่กับปัจจุบัน ทำไปเรื่อยๆแค่รู้ตัวเฉยๆเนี่ย แล้วหลวงพ่อก็ทำท่าให้ดูว่าเนี่ยหลวงพ่อทำท่าอย่างนี้นะนั่งพนมมือก็ได้ เหมือนกับ นั่งอยู่ในซุ่มไก่ก็ได้ จะเปลี่ยนไปก็ได้ ไม่ต้องไปคิดมาก บางทีเรานั่งเหมือนนั่งอยู่ในสุ่มไก่นั่งยิ้มยิ้ม มีสุ่มครอบอยู่ ก็ได้ ถ้ามันไม่ชัดเจนก็เปลี่ยนใหม่ เหมือนนั่งอยู่ข้างหน้าเรามีกำแพง อย่าออกนอกกำแพง เหมือนจิตเราเนี่ย จะออกไปมันก็ไปชนกำแพงแล้วก็กลับเข้ามา มีกำแพงอยู่ข้างหน้า ประมาณสัก หนึ่งช่วงแขน นั่งมองกำแพง อย่าให้มันออกไป ออกไปปุ๊บไปเจอกำแพงก็กลับเข้ามาที่ปัจจุบันเนี่ย แล้วก็เพ่งออกไป ออกไปได้อยู่แต่อย่าเกินกำแพงเนี่ยออกไปเลย มันรู้ตัวอยู่นะ เนี่ยล้วนแต่มีอุบาย เป็นอุบายทั้งนั้นเนี่ย เราก็ฝึกอย่างเนี้ย ทั้งวันทั้งคืน หลวงพ่อก็เล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อฝึกอย่างนี้ฝึกเจริญสติ ทำมากๆเข้า จิตมันก็สงบ เป็นสมาธิ ลุกเดินไปนี่มันเหมือนกับลอยไปสักศอกหนึ่งนี่แหละแต่มันไม่ลอยนะมันเดินปกติ เพียงแต่ความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้น เหมือนตัวลอยสักศอกหนึ่ง เมื่อเราทำความเพียรไปเรื่อยๆนั่งยิ้มยิ้ม ไม่ได้คิดว่าจะได้อะไรนะแค่ รักษาธรรมชาติของความรู้ตัวไว้เฉยๆ โดยไม่ต้องหวังว่า ทำอย่างนี้แล้วจะได้อะไร นั่งยิ้มยิ้มเหมือนไม่ได้นั่งกรรมฐานอะไรอะ นั่งยองๆก็ได้ คุกเข่าก็ได้เปลี่ยนท่าได้ตลอด มันปวดมันเมื่อยก็ยังไม่ต้องพิจารณาอะไรมากก็ได้ ให้เปลี่ยนไปเลย ท่าทางนะ เพียงแต่มีสติ เน้นจิตนะไม่ใช่เน้นท่าทางนะ เน้นสตินะ เน้นรู้ตัวนะ ท่าไหนก็ได้ บางทีเนี่ยยืดเส้นยืดสายยังได้ นะยกแขนขึ้นก็ได้ เหมือนเดินจงกรมเนี่ยยังไม่นิ่งเลยเดินไปเดินมาเพียงแต่มีสติ ทำทั้งวันทั้งคืน ทำต่อเนื่อง <coughs> บางทีจิตมัน สงบรวมตัวลงไป <coughs> บางคนอาจจะเห็นนิมิต ก็ไม่ต้องไปสนใจ หรือจะลองเล่นดูก็ได้แต่ให้รู้ล่วงหน้าไว้ก่อนอย่างหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อเรียนรู้ล่วงหน้าไว้ก่อน นิมิตก็แค่นิมิต ก็เหมือนฝันฝันนี่แหละ มันจะมีอะไรเกิดขึ้น ก็เหมือนกับลืมตาเนี่ยหลับตาลืมตาจะเป็นนิมิตหรือจะเป็นเหตุการณ์ ที่เราลืมตาเห็นสดๆก็ตามมันก็แค่ รูปนาม และความสนใจในนิมิตมันก็จะ ลดลงหรือหมดไป เพราะเราต้องการความรู้ตัวเท่านั้น ไม่ได้ตีราคาของนิมิต ว่ามันดีเลิศประเสริฐศรีแต่อย่างใด เราต้องการธรรมชาติของความรู้ตัวเท่านั้น ไม่ต้องการหรอกว่า มันเป็นสมาธิชั้นไหน ทั้งที่จิตมันก็ตั้งมั่นเป็นสมาธิอยู่นั่นแหละ เพียงแต่เราไม่ให้ความหมาย ว่าเป็นสมาธิชั้นไหน นิมิตอะไร <coughs> จะลองเล่นนิมิตหลวงพ่อก็ลองเล่นมาหมดแล้วนิมิตเนี่ย อาการของ จิต ในขณะที่มันสงบลงเนี่ย บางทีมันก็ตัวใหญ่ตัวพอง บางทีก็หกเขมรตีลังกา บางทีก็ออกแสงสว่าง บางทีก็เห็นตัวเอง นอนตายอยู่ เห็นพระพุทธเจ้าเสด็จ เห็นคนตาย เห็นเหมือนตัวเอง เดิน ท่องเที่ยวไป ในที่ต่างๆแล้วไปนั่งคุยกับคนที่ตายไปแล้ว เป็นต้น หลวงพ่อก็ลองเล่นมาแล้วทั้งนั้น มานึกถึงเหตุการณ์ที่ เราไม่ได้ทำสมาธิก็เหมือนเราไปเจอคนโน้นคนนี้แล้วมันก็ดับไป ก็ไม่ได้อะไร จึงว่าจะเป็นนิมิตก็ตาม หรือจะเป็นเหตุการณ์ที่เราเห็นสดๆในฉากชีวิตประจำวันก็ตามมันก็แค่ปรากฏการณ์ของรูปนามเท่านั้น จะเกิดอารมณ์อะไรอารมณ์เองก็ไม่เที่ยง คือมันเบื่อ ญาติโยมเข้าใจไหม แท้ที่จริงมันไม่ได้เป็นอะไรเลย ก็ขนาดเราลืมตาเนี่ยเห็นแม่ยังไม่ว่าแม่เห็นลูกยังไม่ว่าลูก เห็นตัวเองยังไม่ว่าตัวเองแล้ว ก็แค่รูปนาม แล้วรูปนามเนี่ยก็แค่สมมุติขึ้นมา เพื่อศึกษาให้รู้ว่ารูปมันก็สมมุติ นามก็สมมุติ